อัลลอฮ์ให้นบีเกิด นะครับเดือนนี้รอบิอุลอาวล วันเกิดนบีเนี่ย หมอตำแยเขาเรียกว่าหมอตำแยบ้านเราหมอตำแยถ้าบ้าน ทางโรงพยาบาลก็เป็นพยาบาลเนิร์ส พยาบาลที่ทำคลอด ริวายะของของหมอตำแยว่า เขาชื่อชิฟะบินติอาซัดเป็นแม่ของอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ เขาว่าฉันเนี่ยทำทำคลอดมาก็หลายหลายคนนะ ในอาหรับเนี่ยหลายคนแต่คนนี้ฉันเห็นแปลก วันแรกที่เขาคลอดออกมาเนี่ย ไม่มีเลือด ส่วนมากคนเราไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดน่ะที่คลอดออกมาพร้อมกับเลือดและก็น้ำ กลิ่นคาว ร่างกายที่ว่าเลอะกับเลือด แต่เด็กคนนี้ออกมาสะอาดกลิ่นหอม หนึ่งสอง ออกมาในขณะที่ว่าสายสะดือ ถูกตัด คือเรียบร้อยแล้วอะ ทุกคนที่เกิดมาเราจำไม่ได้แต่ถามหมอถามหมอทำแยทำพยาบาลถามมะเราเราทุกคนนะครับน้องๆถูกตัดมานะเพราะว่าเราอยู่ในท้องเรากินอาหารผ่านสายสะดือ แต่อัลลอฮ์จะบอกว่านี่คือสิทธิรักของฉัน ใสสะอาด ปราศจากสายสะดือ อย่างที่สาม เมื่อเขาออกมาเนี่ยเราทุกคนเป็นผู้ชายนะบางคนบ้านเราเนี่ยจะเข้าสุนัตอายุเจ็ดขวบก็มีสิบขวบก็มีสมัยก่อนเนี่ยโตแล้วเข้าสุนัตถ้าคนอาหรับเนี่ย สิบวันยี่สิบวันหนึ่งเดือนอย่างมากเขาจะเข้าสุนัต แต่อิหม่ามุลอัมบิยา วันแรกที่มาอุลามะเขียนในกิตาบว่า เรียบร้อยแล้วสะอาด สามละ ข้อที่สี่ เมื่อ เมื่อหมอตำแย ชิฟะบินติอาซัด จับมือจับอยู่ที่ คืออุ้มอ่ะแปลกเด็กนี่แปลกหลายอย่างก็ตั้งตรงหน้าตักของมะอามีนะ อามีนะบอกว่าฉันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมันแปลกนะลูกคนนี้ ก็ตั้งสักพักหนึ่งประมาณสิบนาทีสิบห้านาที ท่านนบีเปลี่ยนท่าเลย จากนอนอยู่ เมื่อชิฟะตั้งนบีพลิกตัวเองสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันที มนุษย์คนแรก คนเดียวในโลกที่คลอดออกมาจากท้องมารดาและก็สุญูดต่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่ไม่ใช่เวลาสั้นๆนะเป็นระยะเวลาที่ ยาว ตั้งนานไม่ใช่แค่นั้นนะ ในขณะที่สุญูด เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยกมือข้างขวา แล้วก็ชี้ไปบนฟ้ากะลิมาชาดาเนี่ยชี้ไปบนฟ้า ชิฟะบอกว่าอามีนะห์ก็บอกว่าฉันเห็นแสงออกมาจากปลายนิ้วคือสว่างในบ้านอ่ะ อามีนะห์บอกว่าลูกชายฉันนี่แหละจะทำให้จักรวาลนี้ทั้งหมดมีนูรรัศมีรอห์มะตุลลิลอาลามีนมุฮัมมัดมุสตาฟา อะห์มัดมุจตะบาซัยยิดุลมุรสลีนนี่คือตะลีมอุมมะห์นะครับถึงแม้ว่ายังไม่ได้แอลานยังไม่ได้ประกาศแอลานนูบูวะห์ยังไม่ได้ประกาศแต่เขาคือนบีเขาคือรอซูลเขาคือฮะบีบเขาคือสุดที่รักของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งมาทำไมนบีบอกว่าเพื่อศาสนานี่แหละเพื่อให้อุมมะนี้สะอาดเพื่อให้อุมมะนี้สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในยุคที่ญะฮิลียะห์ที่นบีเกิดมาตอนนั้นน่ะ ผู้คนกราบไหว้ไม่รู้ต่ออะไรไฟมั่งดวงอาทิตย์มั่งดวงจันทร์อะไรต่ออะไรมากมายวันเกิดวันแรกที่นบีเกิดมาอัลลอฮ์สุญูดต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็ชี้ฟ้าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกวะฮดะฮูลาชะรีกะละนี่คือมุฮัมมัดนี่คืองานนบีคือประกาศเดียวให้สุญูดต่ออัลลอฮ์ประกาศเดียวให้มั่นใจต่ออัลลอฮ์ประกาศเดียวให้สะอาดหัวใจกับอัลลอฮ์ให้บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์จะทำอะไรสักอย่างในโลกนี้เพื่ออัลลอฮ์องเดียววะฮดะฮูลาชะรีก หลังจากนั้นระยะเวลา อายุหกสิบสามปีนะครับ ทั้งหมดผมนับตั้งแต่วันเกิดนะครับมีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นแต่จะนับตั้งแต่แอลานูบูวะห์นบีประกาศอะไรล่ะยาอายุฮันนัสกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูโอมนุษย์เอ๋ยจงกล่าวกล่าวเถิดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เจ้าจะประสบความสำเร็จนี่คือแอลานแรก จะบอกให้มนุษยชาติทั้งหมดนะครับปฏิเสธ